สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซิ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกันยายนเป็นเรื่องที่ 7 กันแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างเฮียนำกุงมินมารับบทนำเป็นพระเอกของเรื่อง ใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงของเฮียห้ามพลาดนะคะรับประกันความสนุกไว้ได้เลย มาคราวนี้เขาจะมาถ่ายทอดบทบาทของอะไรให้เราได้รับชม แล้วเรื่องราวจะเป็นแบบใดแนวไหนนั้น เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า One Dollar Lawyer แนวของเรื่องคือกฎหมาย คอมเมดี้และดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นทนายความอาสาหนุ่มมาดกวนผู้ที่มีไหวพริบอันยอดเยี่ยม ฉลาดหลักแหลม ชอบทำอะไรนอกกฎเกณฑ์ มีความซับซ้อนอยู่ภายใน ซึ่งมันทำให้คนอื่นไม่สามารถมองออกได้ว่าเขากำลังจะทำอะไรอยู่ โดยเขาเก็บค่าธรรมเนียมทนายต่อหนึ่งคดีความด้วยเงินเพียง 1,000 วอนเท่านั้นเขาชอบปะทะวัดฝีมือฝีปากกับพวกทนายความที่มาจากสำนักงานกฎหมายชื่อดัง ที่มักจะมีลูกค้าเป็นคนรวย มีอำนาจ และมักดูหมิ่นกฎหมายอยู่เสมอ จนกระทั่งเขาได้มาพบกับนางเอก เธอเป็นผู้ช่วยอัยการและยังมีพื้นเพทางครอบครัวที่ดี คุณปู่ของเธอนั้นเป็นผู้ก่อตั้งสำนักทนายความแบ็คที่มีชื่อเสียงและโด่งดัง เธอสำเร็จการศึกษาจากสถาบันวิจัยและฝึกอบรมตุลาการ จากการที่ทั้งคู่ได้พบเจอกันนั้นทำให้ชีวิตทั้งเขาและเธอเปลี่ยนไปด้วยความที่อยู่กันคนละขั้วมีความคิดกันคนละแบบ สุดท้ายแล้วพระเอกจะต้องเจอกับอุปสรรคแบบไหน แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงแบบใด เราไปลุ้นและเอาใจช่วยเขาได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่ 1 ค่ะนำกุงมิน และบทพระเอกของเรื่อง ทนายความอาสาหนุ่มที่มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน มีความฉลาดหลักแหลม ชอบทำอะไรนอกกฎเกณฑ์ เขาเก็บค่าธรรมเนียมทนายความเพียง 1,000 วอนต่อคดีเท่านั้น และยังชอบตีฝีปากรวมถึงปะทะฝีมือกับพวกทนายความที่มาจากสำนักงานกฎหมายชื่อดังอีกด้วย เพราะทนายความเหล่านั้นมักชอบดูแลคนรวย มีอำนาจ แถมยังดูหมิ่นกฎหมาย ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง The Well ในปี 2021 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องร่วมแสดงกับนางเอกสาวพักฮาซอน คิมจีอึน และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ภาคสนามฝีมือดีระดับท็อปของสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ NIS ที่หายตัวไปเป็นระยะเวลา 1 ปี หลังจากนั้นเขาก็กลับมายังสำนักงานข่าวกรองอีกครั้ง เพื่อตามหาตัวคนทรยศที่นำความหายนะมาสู่ชีวิตของเขาในช่วง 1 ปีที่หายไปค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะ คิมจีอึน รับบทนางเอกของเรื่อง ผู้ช่วยอัยการสาวที่มีความมั่นใจและภูมิใจในตัวเองสูง เธอสำเร็จการศึกษาจากสถาบันวิจัยและฝึกอบรมตุลาการ เธอมีคุณปู่เป็นผู้ก่อตั้งสำนักงานทนายความแบ็คที่มีชื่อเสียง ซึ่งในตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังราบเรียบ แต่ต้องมาสะดุดเมื่อได้พบกับพระเอก หลังจากนั้นชีวิตของเธอจึงเปลี่ยนไป ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Against My Life ในปี 2022 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอีจุนกี ร่วมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่อีกยองยอง ชองซังฮุน และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอัยการหนุ่มที่ทุ่มเทต่อการสืบคดีทุจริตของนักการเมืองคนหนึ่ง จนตัวเองถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม แต่แล้วเขาก็ได้รับโอกาสให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาทวงคืนความยุติธรรมให้ได้ค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 3 ค่ะ ชเวแดฮุน รับบทอัยการหนุ่มผู้มาจากตระกูลเก่าแก่ที่ทำงานในคณะตุลาการมาหลายรุ่น เขา enjoy กับการเป็นคนที่ชัดเจนหลังจากการฝึกงานในสำนักงานอัยการมาเป็นเวลา 2 ปี เขาจึงมีเป้าหมายที่จะเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของสำนักงานทนายความแบ็คให้ได้ค่ะ คนที่ 4 ค่ะ อีด็อกฮวา รับบทคุณปู่ของนางเอก เจ้าของสำนักงานทนายความแบ็คที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้กำกับคิมแจฮยอนร่วมกับผู้เขียนบท Series ถึง 2 คนด้วยกันนั่นก็คือเชชางฮวานและเชซูจิน ผลิตโดยสตูดิโอ S ค่ะพล็อตของเรื่องนั้นดูเหมือนว่าเป็นแนวทนายความอัยการกฎหมาย สืบสวนสอบสวนทั่วๆไป แต่มันน่าจะมีอะไรที่สนุกซ่อนอยู่ เพราะมันเป็นบทที่เฮียนำกุงมินรับแสดง ซึ่งในตัวบทละครเองจะต้องมีความแซ่บความเข้มข้นจนเฮียไม่สามารถปฏิเสธบทนี้ได้ จากผลงานเรื่องก่อนๆของเฮียนำเองก็ดีมาก มีหลากหลายบทบาทที่เฮียแสดงทำให้เราแฟนๆ Series ได้ขนลุกอยู่ตลอดเวลา แล้วยังมีปริศนาที่รอการเปิดเผยอยู่อีกมากมายที่เรายังไม่รู้ค่ะ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะมาแนวเครียดก็ตาม แต่ด้วยบุคลิกของเฮียนำภายในเรื่องยังคงมีความมาดกวนโอยอยู่ ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับตัวละครและ Series ได้อีกทางหนึ่ง ให้มีกลิ่นอายความตลกปนอยู่บ้างค่ะ ส่วนจะมีปมปัญหาอะไรที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าแฟนๆ Series อีก คงต้องไปหาคำตอบจากใน Series แล้วค่ะ ตั้งตารอรับชมกันได้เลย นี่เป็นผลงาน Series ชิ้นที่ 3 แล้วที่เฮียนำกุงมินได้ร่วมงานกับนางเอกสาวคิมจีอึน ซึ่ง 2 เรื่องก่อนหน้านี้ก็ดัง ได้รับกระแสความนิยมไม่แพ้กันอาทิเรื่อง Dr. Prisoner หมอในเรือนจำในปี 2019 และเรื่อง The Well ในปี 2021 ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเคมีเลยเข้ากันอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีความง่ายต่อการแสดงของทั้งคู่ด้วย เพราะความเคยชินรู้จักกันมาเป็นอย่างดีแล้วทำให้การถ่ายทำเป็นอะไรที่ราบรื่นค่ะและจากข่าวล่าสุดเลยป้าอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้เฮียนำกุงมินด้วยนะคะ เพราะผลตรวจโควิด -19 ของเฮียนั้นออกมาเป็นบวก เฮียจึงต้องกักตัวและรักษาให้หายโดยทันที เป็นผลให้งานแถลงข่าว Series เรื่องนี้ต้องถูกยกเลิกไปอย่างกระทันหันค่ะ ขอให้เฮียหายดีกลับมามีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร และอะไรคืออุปสรรคที่พระเอกจะต้องพบเจอ เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง SBS On Air EP 1 ในวันที่ 23 กันยายนนี้ มีทั้งสิ้น 16 EP ต่อจากเรื่อง Today Webtoon และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆ ส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเป็นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ